ที่บอกว่าแม่โบค่ะลูกกินนมแม่นะคะ ตัวเล็กน้ำหนักน้อยแต่แข็งแรงกินนมเสริมนางบ้วนทิ้งหมดทำไงดี จริงๆแม่โบจะบอกว่าเราอะไม่ได้ซีเรียสเลยนะ ว่าแบบว่าเด็กอะค่ะตัวเล็กหรืออะไรใด ๆ เราอะค่ะอยากรู้แค่ว่าแล้วเด็กอะค่ะน้ำหนักตัวตามเกณฑ์ที่ควรที่จะเป็นหรือไม่ ถ้าสมมติว่าคุณแม่ค่ะติดตามนะคะ โดยการพอดกราฟการเจริญเติบโตนะคะ แล้วเจอว่ากราฟน้ำหนักตัวลูกของคุณแม่ค่ะ อยู่ในเกณฑ์สีเขียวนะคะ แล้วก็น้องเนี่ยไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยอะไรนะคะ สุขภาพแข็งแรงดี หรือแม้กระทั่งบางคนค่ะอยู่ในสีเขียวปริ่มๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วน้องค่ะสุขภาพแข็งแรงดีไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรร่าเริงสดชื่นแจ่มใสมองดูหน้าแม่ หุ่นแม่ก็เล็ก ๆ แบบเนี้ยค่ะคุณแม่ขานะคะ มองดูหน้าพ่อหุ่นพ่อก็เล็ก ๆ แบบเนี้ยค่ะจะให้ลูกเป็นตัวโตอะไรก่อน คือพ่อแม่ก็ตัวอยู่เท่ามดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะดังนั้นคือตัวเล็กตัวโตเนี่ยมันก็เกิดจากกรรมพันธุ์ด้วยส่วนหนึ่งนะคะเนาะแล้วก็ถ้าสมมติว่าลูกเราอะ ตัวเล็กเนี้ยค่ะ แต่ลูกเราร่าเริงสดชื่นแจ่มใสไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรใดๆจริงๆก็ไม่ได้กังวลอะไรนะคะ แต่หากคุณแม่คะดูเป็นกังวลมาก คุณแม่นะคะ อุ้มลูกไปปรึกษาคุณหมอเด็กได้เลยนะคะ เพื่อให้เขาประเมินว่าเนี่ยน้องมีสภาวะอะไรที่ซ่อนแอบอยู่มีอะไรที่เราจะต้องกังวลใจหรือเปล่าแบบนี้เป็นต้นนะคะโอเคไหม